โอ้มีอยู่ครับผม โอ้ ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าๆอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิป กู้เบ็ดครับผม ยามรอบไปไหนรอบเป็นรอบกบนะครับเหยื่อปลาเข็ง คือเงียบแท้ นี่ครับใส่ไว้ รุ่นเบิ้งครับผม แผนสองพี่น้องใส่ปลาไม่ค่อยถือ จูแมวโอ้เหยื่อปลาเข็งอย่างดีพลาดแล้วครับ ปลาเข็งเรือคือเก่า4ตัว หนึ่งหลังหลังแรกก็พลาดแล้วพี่น้องเอ้ยคือพี่น้องมาไหน ไปหลังต่อไปครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมพี่น้องครับ หมอกหลายนะมื้อนี้ ครึมๆครับ เขาก็เหลืองงามเบิดแล้วครับผม ล้อเกี่ยวครับผม ปกติน้ำมันก็แห้งไปแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้ยังมีน้ำพอมีน้ำอยู่ครับ น้ำจากพายุเขา ใส่เนาะหลังที่สอง อ่ะนี่ครับหลังที่สอง มาเบิ่งว่าเป็นยังไง อันลอบชิ่งนี่ใส่หาหลังครับผม ไปหาซื้อ ทั่วแล้วครับมันบ่มีครับ ขายดีดีเพิ่นก็ใส่กันหลายครับผม หลังนี่ เอ้า ปลาเค็งหายไปใส่เบิด เว้อเป็นยังไงพี่น้อง บ่แม่นเด้เนี่ย คนมาลักยามติ ปลาเค็งก็บ่มีแล้วครับ กบก็บ่มีบัดนี้ แต่ว่ามันงาเปิดก็ดีอยู่ครับผม ตาย อันนี้มันอยู่ใกล้ทางนะครับคนย่างดุ นี่ครับ ห่างเพิ่นอยู่เพิ่นนอนห่าง อ่ะเบื้องหลังต่อไปครับ เหลืออยู่3หลังครับผม ฟ้าว2หลัง โอ้อยู่นี่ครับย่างไก่ เอ้า ห้อยผู้ใดมาเปิดขี้ยาครับผม โอ้มีอยู่ครับผม มีอยู่3ตัวครับโอ้ นี่ มันเข่าน้ำมูมันพี่น้องเลย3ตัว4ตัวครับผม กบหน่อยกบใหญ่ก็มีครับผม <laughs> ตัวหนึ่งครับผม ใส่หอดปลาคอมันเนี่ยใส่เอาปลาคอมาใส่ ที่ต้นอ้วนครับผม2ตัวครับ นี่2ตัวงามๆเลยครับ กบ2 3นี่ตัวซ้ำเขียดแล้วครับ ซ้ำเขียดอีโม4ตัว อ๋อ <laughs> อ่ะไปรุ่นอีกครับผม หลังบ่เข่ากับบ่เข่าพี่น้องเอ้ยหลังเข่ากับเข่า4ตัว แล้วแรงแล้วพี่น้องหลังเดียว ผมบ่ใส่หลายนะครับเพราะว่า มันกินบ่ทันพี่น้องครับ เอาไปขายเพิ่นก็หากันเกือบทุกบ้านครับผม โอ้หม่องนี้น้ำแห้ง น้ำแห้งนี้ คือบ่ล่ะ ตัวหนึ่งครับผม เอาปลาขาวหมอนี่กลับไปเจ้านี่ครับ ตัวหนึ่ง ตัวเดียว ตัวน้อย ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ก็ใส่ได้อีกครับ นี่ครับ กบ รุ่นใหม่ซ้ำนี่ครับผม5ตัวเอา ไปต่อครับ เหลือหลังสุดท้ายครับผม มาลุ้นกัน มองนี่น้ำค่อนๆเป็นตาถึก เป็นตาถึกอยู่แต่ว่ากับบ่แน่ครับผม บางเที่ยก็ ผิดคาด คือบ่ดินบ่หยัง โอ้ นี่ครับผม3แต้มพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ นี่ครับผม ใส่ปลาเข็งตัวใหญ่ๆมันกินบ่ได้นะครับ3แต้ม งึดแต่หลังนั่นปลาเข็งมันหายไปได้ยังไงล่ะ ปลาเข็งออกก่อน นี่ ตัวงามกบ ปลาเข็งเต็มท้องพี่น้อง รุ่นนี้ก็ยังไข่นะ6 6โอ้ตัวที่8หลังแรก ได้4 5 6 7 8ได้8ตัวครับผม5หลัง เนี่ย <coughs> หมูเพิ่นหาขายก็ดักหลายหลังนะครับผม เป็น20 30ใส่ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วพี่น้อง ถ้าหาพออยู่พอกินนะครับผม ใส่หลายก็กินบ่ทันหรอก ใส่หลายได้หลายใส่น้อยได้น้อย รอบนะครับ <laughs> มันเข้าดีนะครับถ้ามีกบ แล้วก็มีเหยื่อเนาะ มัดเอา ถือว่าได้การพี่น้องครับแผน2เขา เอาละครับผม โอ้หนักเลยวันนี้ได้กบ สำหรับเช้านี้ก็ พามันยามลอบกบครับผมเป็นลอบชิ่งเนาะใส่หาลังครับผมแล้วก็ได้กบ จากตัว8ตัวครับผมก็ ถือว่าแล้วแรงแล้วง่ายอยู่พี่น้องครับกบก็ ตัวงามก็พอมีอยู่ส่วนมากก็จะเป็นกบน้อยครับ แล้วก็พยายามเบ็ดปลาคลิปก้อนหน้านั้นก็ได้5-6ตัวพอได้กินพี่น้องครับ นี่แหละการหาอยู่หากินผมพอได้หาขายนะครับหาพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับก็ใส่หาหลังก็ กินบ่เบิดดอกพี่น้องครับสำหรับลอบชิ่งนะครับผมเนี่ยถ้ามีกบเอาไปวางไว้รถครับ 2-3 ลังก็ได้วางไว้ในสระกะใส่ในสระขางห้วยอหย่างก็ได้ครับผม เนี่ยแต่มีกบโดด เห็น ลองใส่เบิ้งครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าได้การอยู่พี่น้องครับก็แล้วแรงแล้วง่ายครับผมพามาหาอยู่หากินดักกบ แห่ใส่เบ็ดได้พี่น้องครับ คลิปหน้าพาหาอยู่หากินทั้งใดก็ฝากติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กลับบ้านก่อนครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ กลับบ้านครับผม